สำหรับใครที่มี plan จะมาเที่ยวอินเดียเหนือนะคะแล้วก็เมารถบ่อยๆก็อยากให้เตรียมพร้อมกันเป็นอย่างดีนะคะ
ก็
เนื่องจากถนนหนทางบนเขาเนี่ยก็ไม่ได้ราบเรียบเสมอไปค่ะส่วนตัวนะคะคือเป็นคนไม่เมารถเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ไทยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยไม่เคยมีอาการเมารถ จนกระทั่งมาอยู่อินเดียนะคะ ก็มีอาการเมารถขึ้นมาค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นระยะเวลาในการเดินทางที่ไกลนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นประมาณ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยค่ะ เวลาขึ้นเขาลงเขาจะเมารถบ่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ตลอดทางนะคะ
แต่
ส่วนมากกิ่งจะมีอาการตอนที่ลงเขาอะค่ะทุกคนคือเขาก็ขับเร็วใช่ไหมคะแล้วก็ถนนเนี่ยมันคดเคี้ยวมากๆเป็นรถทัวร์เนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะ
ถ้า
แต่ว่าถ้าเป็นแท็กซี่หรือว่ารถส่วนตัวแบบนี้นะคะ อาการมาเลยค่ะ ก็ต้องทานยาเมารถไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
คือดักไว้ก่อนเลยค่ะบางคนคือจินตนาการไม่ค่อยออกเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าถนนมันเป็นยังไงแล้วก็ความสูงมันขนาดไหน ให้นึกถึงภูเขาลูกใหญ่เลยค่ะ
ไหน
แล้วก็เราขับรถไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีทางคดเคี้ยวนั่งรถผ่านภูเขาหลายลูกมากๆนะคะ
นั่ง
กว่าจะมาถึงเมืองมานาลีการเดินทางมันก็ไม่ได้ลำบากค่ะทุกคน
การ
แต่ว่ามันค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็เที่ยวบินเนี่ยจากเมืองหลวงมาถึงที่เนี่ยค่ะ มันมีน้อยมากคนส่วนใหญ่ก็เลยนิยมนั่งรถทัวร์นะคะ
คน
รถแท็กซี่ แต่เดี๋ยวนี้คนก็นิยมพารถส่วนตัวมาเที่ยวกันเยอะมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าได้แวะนั่นแวะนี่นะคะ ระหว่างทางถามว่ามันคุ้มไหมส่วนตัวกิ่งว่าถ้าสมมติเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
ทาง
มาเที่ยวกิ่งว่ามันก็คุ้มนะคะ เพราะว่าเมืองสวยค่ะ แล้วก็อากาศเย็นๆทั้งปีเลย
สำหรับ
ในคลิปตอนนี้นะคะ เราก็ขับมาถึงในโซนตลาดแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลดิวาลีค่ะ
ค่ะ
เทศกาลแห่งแสงไฟของชาวฮินดูนะคะ คนเขาก็มาจับจ่ายซื้อของกันเยอะเลยค่ะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ค่ะ
ที่มาซื้อของเตรียมต้อนรับเทศกาลค่ะ คลิปต่อไปก็จะพาทุกคนมาเดินตลาดในช่วงเทศกาลนะคะ
ค่ะ
มาดูกันค่ะว่าเขาขายอะไรกันบ้างใครชอบบรรยากาศอินเดียบนเขานะคะ
ใคร
อินเดียในมุมที่สะอาดแล้วก็น่าอยู่ก็อยากให้ติดตามไว้ด้วยนะคะ มีคลิปมาให้ดูกันทุกวันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของตลาดในช่วงเทศกาลกันค่ะ